สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass Gaming นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video นะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเสนอเพื่อนๆกันในวันนี้ก็คือชุดเซต meta ชุดใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาในเมื่อวานเลยนะครับสดๆร้อนๆกันเลย หลักๆแล้วนะครับชุด meta ชุดใหม่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเอาชุดเซตอันเก่าของเรานะครับชุดเซต Tio Star ที่จะได้สกิล Master Touch มาเอามา mix เซตรวมกับชุดเซตของ Raging Brachydios นะครับที่เพิ่งจะเข้ามาเมื่อวานกันเลยที่ผมได้มีโอกาสไปจัดมาแล้วไอชุดของ Raging Brachydios เนี่ยหลักๆแล้วนะครับมันจะให้สกิล Brachydios Will ซึ่งมันก็คือการเพิ่มสกิล Agitator ของเรานะครับให้สูงไปถึง Max Level ที่ Level เจ็ด เลยจะบวก Attack ให้กับเรา ยี่สิบแปด นะครับรวมไปถึงจะบวก Affinity ให้กับเราอีก ยี่สิบ ตอนที่ Monster โกรธนั่นเองนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีอาวุธรอชิ้นใหม่นะครับที่คาดว่าน่าจะดีกว่าอาวุธ Safi'jiiva กันแล้วนะครับนั่นก็คืออาวุธเซตของ Brachydios นี่เอง เราไปดูกันที่อาวุธกันก่อนเลยดีกว่านะครับอาวุธ Bracky เนี่ยว่าอาวุธชิ้นไหนบ้างนะครับที่จะเหมาะกับการเล่นกับชุดเซตอันนี้กันเลยนะครับหลักๆเลยนะครับชุดเซตอันนี้มันก็จะเหมาะกับการเล่นอาวุธประเภทตีใกล้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันใช้สกิล Master Touch ก็เกือบทุกชิ้นเลยนะครับที่เป็นอาวุธตีใกล้เราสามารถใช้อันนี้ได้หมดเลย Great Sword Long Sword นะครับ Sword and Shield Dual Blade ค้อนหรือว่า Hammer นะครับ Lance Charge Blade แล้วก็ Insect Glaive หรือว่าพองแมลงของเรานั่นเอง ทั้ง แปด อาวุธตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าสามารถใช้ META Set อันนี้ได้เลยนะครับ เป็น Classic Master Touch บวกกับชุดเซตของ Brachydios เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าอาวุธเซตนี้เนี่ยที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอาวุธเซตของ Brachydios อันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว damage มันสูงขนาดไหน แล้วมันมีข้อดีอะไรกันบ้างนะครับ compare กับอาวุธ meta อันเก่าของเราเลยนั่นก็คืออาวุธ Safi'jiiva นั่นเอง ตรงนี้นะครับคือการ compare หรือว่าการเปรียบเทียบระหว่างอาวุธ Brachydios กับอาวุธของ Safi'jiiva นะครับอันนี้นะครับผมได้ปรับอาวุธ Safi'jiiva ของผมเนี่ยให้มีคมเท่ากับคมของอาวุธ Brachydios เลยเพราะว่าอาวุธของ Brachydios เนี่ยมันจะให้คมม่วงมาเลยนะครับที่ สิบ หน่วย เพราะฉะนั้นผมก็จะปรับอาวุธ Safi'jiiva นะครับให้มีคมเท่ากันเลยแล้วดูว่า damage เนี่ยอันไหนมันสูงกว่านะครับทางฝั่งของดาบใหญ่ของผมอันนี้นะครับเป็นดาบใหญ่ธาตุพิษมันจะมี damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับแต่ว่าอาวุธของ Brachydios เนี่ยมันจะให้ damage เริ่มต้นมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับทางฝั่งของอาวุธ Safi'jiiva เนี่ยผมยังไม่ได้ Augment Attack เข้าไปนะครับแต่ข้อดีของอาวุธ Safi'jiiva เนี่ยคือมันจะสามารถปรับสกิลได้นะครับแล้วก็มันได้ Affinity มาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเราสามารถเลือกธาตุได้นะครับแต่ว่าฝั่งของ Brachydios เนี่ยอาวุธนะครับมันจะเป็นธาตุระเบิด แล้วเราก็ไม่สามารถใส่สกิลของฝั่ง Safi'jiiva เข้าไปได้นะครับแต่ข้อดีหลักๆของมันเลย คือมันมากับสล็อตเลเวลสี่แล้วก็เลเวลสามนะครับก็คือสล็อตเยอะมาก รวมไปถึงพลังระเบิดที่สูงกว่า Safi'jiiva นะครับถ้าเทียบกันตรงค้อนแล้วเนี่ยด้านขวานะครับเป็นตัวค้อนของผมนะครับค้อน meta อันเก่าของผมเลยที่เป็นค้อนของ Safi'jiiva เทียบกับค้อนของ Brachydios อันใหม่เลยนะครับอันนี้ผมก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ Immortal Reactor ซึ่งไอ Immortal Reactor เนี่ยมันก็คือชิ้นส่วนที่หายากที่สุดของไอเจ้ามอนใหม่ตัวนี้เลยนะครับ Raging Brachydios จริงๆก็จะเห็นได้ว่า damage มันจะต่ำกว่าอาวุธของ Safi'jiiva อยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเหมือนกับตัวอย่างของค้อนเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งพั พันห้าร้อยหกสิบ ที่คมเท่ากัน แล้วก็ Blast ของฝั่ง Brachydia ก็สูงกว่าประมาณ สามสิบ นะครับ แต่หลักๆนะครับมันจะได้ช่องที่เยอะกว่านะครับ ผมก็มองว่าตรงนี้อาวุธ Brachydia ก็อาจจะชนะนะครับ เพราะว่ามีช่องเลเวลสามเราสามารถใส่สกิล Phoenix เข้าไปได้นะครับ อันนั้นจะบวก Attack ให้กับเราอีก สิบแปด เลย ถ้าเราได้แก้สถานะผิดปกติแล้ว monster ทุกตัวนะครับ มันสามารถทำสถานะผิดปกติให้กับเราได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือข้อดีหลักๆเลยนะครับ เราไปดูกันตรงชุดเซตกันเลยดีกว่านะครับ ว่าในชุดเซตของผมเนี่ยผมจะจัดกันยังไงบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นการจัดชุดเซตของดาบยาวของผมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจัดเหมือนกันหมดเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ตรงสกิลเท่านั้นเองว่าอาวุธชิ้นไหนนะครับจำเป็นจะต้องใส่สกิลอะไรนะครับ ส่วนตัวอาวุธนะครับ อันนี้ผมยังคงใช้เป็นอาวุธของ Safi'jiiva อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าผมได้ไอ้เจ้า Immortal Elector มาแล้วเนี่ย ผมก็อาจจะไป craft อาวุธ Brachydia มาใช้นะครับ แต่ว่าตัวชุดเซตเนี่ยมันก็ใช้ Immortal Elector เหมือนกัน ผมไป craft ชุดเซตมาก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะเอารองเท้านะครับ รองเท้าหลักๆของ Brachydia เนี่ยมันใช้ Immortal Reactor นะครับ ตัวสร้อยนะครับ ตัวสร้อยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลย ให้เราเปลี่ยนสร้อยเป็น Challenger Charm นะครับ แล้วก็อัปเกรดได้ถึงเลเวลห้าเลย เพราะตอนแรกเนี่ยมัน max อยู่ที่เลเวลสี่นะครับ แต่ตอนนี้มันสามารถอัพได้ถึงเลเวลห้าแล้วนะครับ จะได้ Agitator มาที่เลเวลห้าเลย แต่มันก็ยังต้องใช้ Immortal Reactor เหมือนกันนะครับ ไอ้เจ้า Immortal Reactor เนี่ยคือใช้เยอะมากนะครับ ตัวดาบนะครับ อาวุธก็เลือกตามที่อาวุธที่เราต้องการจะเล่นเลย จะเป็นอาวุธ Safi'jiiva ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอาวุธของเจ้า Brachydia ใหม่เลยก็ได้ สร้อยก็เลือกเป็น Challenger Charm นะครับ ใส่ Max ที่เลเวลห้าเลย ส่วนหัว ส่วนแขน แล้วก็ส่วนกางเกงเนี่ยเราก็ยังคงใช้ชุดเซต Tiro Star เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่เสื้อกับที่รองเท้าเนี่ยเราจะปรับเป็นใช้ชุดเซตของ Raging Brachydia นะครับ ที่เสื้อเนี่ยมันจะได้สกิล Agitator มาที่เลเวลสองครับ แล้วก็ได้ช่องมาเยอะมากเลย ส่วนรองเท้าของ Brachydia เนี่ยมันจะได้สกิล Weakness Exploit มาที่เลเวลสองนะครับ แล้วก็จะได้ช่อง สี่ หนึ่ง อัน ช่อง หนึ่ง สอง อันนะครับ จริงๆ ไอ้รองเท้าของ Brachydia เนี่ย ถ้าเราลองคิดดูดีๆแล้วนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับรองเท้าของเยนกาลูก้าเลย แต่มันจะได้สกิลของ Brachydia เพิ่มมาด้วย ก็คือ Brachydios Will ที่ทำให้ปลดล็อกเลเวลเจ็ดขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าไอ้ช่องเลเวลสี่นะครับเท่ากัน หนึ่ง อันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้รองเท้าอันเก่าของเยนกาลูก้าเนี่ยมันจะให้สกิล Crit Eye เลเวลสองซึ่งเราสามารถใส่ลงไปในช่องเลเวลหนึ่งของ Brachydia ได้ แต่ว่าถ้าเราใส่เป็นรองเท้าอันเก่าของเยนกาลูก้านะครับ เราก็สามารถใส่สกิล Weakness Exploit ลงไปที่เลเวลสองได้เหมือนกัน ก็คือสลับสกิลกันนั่นแหละครับ หลักๆเลย Crit Eye กับ Weakness Exploit เรามาดูตรงที่ Decoration กันดีกว่านะครับ ว่าผมใส่กันยังไงบ้าง ในฝั่งของ Decoration นะครับ ผมก็จะเลือกใส่เป็น Flawless Medicine นะครับ ไว้ สาม อันเลย ไอ้สามอันบนแรกเนี่ยจริงๆ เพื่อนๆ สามารถใส่อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันคือสกิลแถม Flawless คือ Peak Performance นะครับ Medicine คือ Skill Recovery Up จะทำให้เราดูดเลือดได้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มเลือดได้มากขึ้นในตอนกินยาหรือว่าตอนเติมเลือดนะครับ ถ้าผมไปเล่นดาบใหญ่นะครับ ตรงช่อง สาม ช่องนี้เนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนเป็นการใช้ Charger หรือว่า Skill Focus นะครับ ไปเล่นค้อนผมก็จะใส่แบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็อาจจะใส่ Flight เข้าไปด้วยนะครับ และถ้าเราใช้เป็นอาวุธของ Raging Brachydia นะครับ เราก็จะได้ช่องเลเวลสามมาด้วย แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือเราจะใส่ Critical Boost นะครับให้เต็มที่เลเวลสามเลย อันนี้ผมใส่ไว้ที่เสื้อ หนึ่ง อัน ที่แขน หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ที่ กางเกงอีกหนึ่งอัน Critical Boost ต้องใส่ที่เลเวลสามเลยนะครับ และที่เหลือนะครับก็คือเราจะต้องใส่เลือด Vitality นะครับ รวมไปถึง Expert หรือว่า Critical Eye ของเราให้เต็ม Max เลยนะครับ เลือดที่เลเวลสามแล้วก็ Expert ที่เลเวลเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ใส่ตามช่องปกติเลยใช้ gem ธรรมดาหมดเลยนะครับ ไม่ได้มี gem แฟนซีอะไรเลย ส่วนตรงนี้นะครับที่เป็น Challenger Vitality เนี่ยที่ผมใส่ไว้อันนี้เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมยังไม่สามารถอัพสร้อยของผมให้เต็มได้นะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ไอ้เจ้า Immortal Reactor นั่นแหละเออผมก็เลยใส่ gem อันนี้เข้าไปใช้แทนก่อนนะครับ ถ้าผมได้ Immortal Reactor เมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เอา skill Challenger ออกไป เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Challenger มันจะ max ที่ level เจ็ดใช่ไหมครับ มันก็จะมาจากสร้อยถ้าเราสามารถอัพแล้วที่ห้า level เลย รวมไปถึงที่เสื้อนะครับ จะได้มาอีกสอง เป็น เจ็ด พอดีนะครับ แล้วก็ชุดเซตนี้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องใส่สกิล Weakness Exploit เลยนะครับ เพราะว่า Weakness Exploit เนี่ยมันมากับถุงมือของ Theo Star อยู่แล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็อีก สอง อันจะมากับรองเท้า Brachydios นะครับ โอเคครับผมเรามาดูสรุปสกิลกันเลยดีกว่านะครับ อันแรกนะครับเราก็จะได้ Critical Eye นะครับเต็ม Max ที่ Level เจ็ด เลย Agitator ก็ Max ที่ Level เจ็ด เลยนะครับ อันนี้เราจะได้คริมา หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย ถ้า Monster โกรธนะครับ เพราะว่า Critical Eye เนี่ยมันให้มา สี่สิบ แล้ว แล้วก็ที่ Level เจ็ด ของ Agitator นะครับจะได้มาอีก ยี่สิบ ต่อมานะครับก็คือ Health Boost กับ Recovery Up อันนี้ Health Boost เนี่ยจำเป็นอยู่แล้วนะครับต้องใส่ให้เต็มแต่ Recovery Up เนี่ยผมว่าจริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับแต่ว่าตั้งแต่ผมลองเปลี่ยนมาเล่นแบบนี้ดูนะครับมันก็ดูดเลือดได้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ค่อยต้องกินยาเลยง่ายๆเลยเล่นสบายๆนะครับโดยเฉพาะเล่นดาบใหญ่หรือว่าค้อนเนี่ยได้ลงท่าได้หมุนๆได้ทำอะไรนะครับก็คือเลือดเต็มแน่นอน ต่อมานะครับก็คือสุดยอดสกิลที่สำคัญสุดเลยนั่นก็คือ Critical Boost กับ Weakness Exploit นะครับสองสกิลนี้ก็เป็นสกิลคู่ใจของทุกคนกันอยู่แล้วนะครับ Critical Boost ก็ใส่ gem ไป สาม อันเลยนะครับ รวมไปถึง Weakness Exploit ที่จะได้ติดมากับชุดเซตเลย โดยไม่ต้องใส่ gem อะไรเลยนะครับ และต่อมานะครับก็คือสกิล Peak Performance ที่จะทำให้เราบวก Attack เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเรามีเลือดที่เต็มอยู่นะครับ หรือว่า Max เอช พี ซึ่งมันก็ดีมากๆนะครับ ถ้าใช้คู่กับสกิล Recovery Up เพราะว่าเราสามารถดูดเลือดได้เยอะมาก ในกรณีที่เราใส่สกิล Heal Regen ไว้ในอาวุธของเราด้วยนะครับ เป็นเซตสกิลที่เรียกว่าเหมาะสมในการใช้เลยนะครับ เพราะว่าเลือดของเราจะเต็มค่อนข้างตลอดเวลาเลย ต่อมานะครับก็คือสกิล Blast Attack นะครับเป็นอีกหนึ่งสกิลที่ดีมากนะครับเพราะว่าเราอะใส่อาวุธระเบิดอยู่แล้วใช่ไหมครับ Blast Attack เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเรามีสกิล Blast Attack และ Blast Attack เนี่ยมันติดมากับกางเกงของ Theo Star นะครับง่ายๆเลยโดยที่ไม่ต้องใส่ gem อะไรเลย Heat Guard ก็เหมือนกันนะครับอันนี้จะป้องกันไฟติดมากับชุดเซ็ตถุงมือของ Theo Star เลย Lantern Power นะครับอันนี้ก็แถมมากับหมวกของ Theo Star เหมือนกันนะครับถ้าเราเลือดลดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วยเมื่อไหร่เนี่ยเราจะติดคริเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Flinch Free นะครับเป็นอีกหนึ่งสกิลที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าอันนี้จะทำให้เราไม่ถูกโจมตีจากเพื่อนของเราเองนะครับถ้ามีเพื่อนของเราเล่นดาบยาวหรือว่าดาบคู่หรือว่า Charge Blade อะไรก็แล้วแต่นะครับไปรุม monster อยู่ที่หัวเนี้ยเราจะถูกตีแน่นอนนะครับโดยเฉพาะอาวุธที่ออกท่าช้านะครับดาบใหญ่หรือว่าค้อนอะไรแบบนี้เนี่ยมัวแต่ง้างอยู่ถูกคนเล่นดาบยาวหวดแน่นอนนะครับแล้วก็ในผ้าคลุมนะครับผมได้ใส่สกิล Attack Boost เอาไว้รวมไปถึงสกิล Destroyer ด้วยอันนี้จริงๆก็ปรับไปตามที่เพื่อนๆอยากเล่นเลย อาจจะไม่ต้องใช้ผ้าคลุมก็ได้นะครับใช้เป็นเสา heal หรือว่าเสา Affinity ก็ได้ อันนี้ก็จะได้ช่วยเพื่อนๆนะครับในทีม Boost Up Damage ได้อีกนะครับ และสุดท้ายนะครับตรงนี้หลังจากที่เราใส่ชุดเซตครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้สกิล Master Touch มานะครับอันนี้ทำให้เราไม่เสียคมเวลาเราตีติด Critical นะครับ Critical ของเรานะครับมันจะค่อนข้างสูงเลยกับการเล่นชุดเซตชุดนี้เพราะว่าหลังจากได้ปลดล็อก Agitator เป็นเลเวลเจ็ดแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่ม Critical ให้เราเพิ่มได้อีก ยี่สิบ เลยถือว่าเยอะมากเลย และนั่นแหละครับอีกหนึ่งสกิลที่ทำให้เรามี Agitator ได้ถึงเลเวลเจ็ดนั่นก็คือ Brachydios Will นะครับ Agitator Secret นั่นเอง Critical ของเราหลักๆนะครับมันจะมาจาก Crit Eye นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมาจากสกิล Agitator นะครับถ้าติดเมื่อ monster โกรธเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบ แล้ว แล้วก็บวกกับ Weakness Exploit นะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราโจมตีที่จุดอ่อน แต่ว่าถ้าเราได้ทำจุดอ่อนเอาไว้ด้วยนะครับหรือว่า Weak Spot เนี่ยอันนี้ก็จะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินร้อยแน่นอนนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าใครเล่นโดยไม่อยากทำจุดอ่อนนะครับผมก็แนะนำให้ Augment Affinity เข้าไปอีกหนึ่งอันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะพอดีเลย ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าไม่เสียคมแน่นอนนะครับ Infinite เลยคมม่วงตลอดเวลานะครับ โอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับชุดเซต meta อันใหม่ที่เพิ่งจะมากันเลยสดๆร้อนๆนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์บอกผมกันดูหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปตีกันมาแล้วหรือยังเจ้า Raging Brachydios หรือว่าเจ้า Furious Rajang นะครับมอนสองตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับถูกตบถูกหวดกันไปเท่าไหร่แล้วนะครับกับชาว พี เอส โฟร์ ส่วนชาว พี ซี เนี่ยก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับกว่าจะมาก็วันที่เก้าเมษายนกันเลยแต่ก็อีกไม่นานแล้วนะครับอีกแค่สองอาทิตย์กันเองโอเคครับผมถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆกันตลอดเลยวันนี้ MattMass Gaming ก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ